ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร นี่ครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวดอ ฝนตกห่ำได้เอาขึ้นมาตากนะครับ ใส่ข้าวดอหลายอยู่บ่นี่
หลายอยู่แถวนั้น
โอ้ นี่ครับ ควายบ่กินบ่ล่ะควายน่ะ เออพี่ครับ โอ้วิถีชีวิต ขึ้นอยู่น้ำแดดน้ำฝนเนาะชาวนา เมื่อวานฝนตกแห้งครับน้ำท่วมที่ทาง ทางไปกันเละเลยครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไป หา น้องแหวนครับ นัดเพิ่นนี่กินแกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกงครับ ฝากติดตามไปด้วยครับผม สบายดี เอ้า มีแต่ผู้อายกล้องเถอะนี่ อยู่มอใดนี่
มสอง
นี่ สาวไอ้ที่เอื้อยจะไปใส่เอาเอา เป็นหยังกะล่มเอื้อยจะไปใส่มื้อนี่
อยู่เรือน
บ่ได้ไปหน้าบ่ ซื้อหยังก็คือเจ้าฮะ สาวหยังก็
เท่าแคท
ฮะ
แคท
ครับ สาวขันบ่สาวขันบ่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี่มสองคือเอาหนังสือไปหน่อยแท้ ฮะ
เรียนสองวิชา
เรียนสองวิชาเลิกจักโมง
สิบเอ็ด
เออได้แล้วบ่ค่าไปโรงเรียน แม่เอาไปโรงเรียนจักบาท จักกีบ
สี่พัน
ฮะ
สี่พัน
สี่พันซื้ออีหยังสี่พัน ซื้อหยังได้สี่พัน อ่าเดี๋ยวให้ค่าไปโรงเรียนก่อนเด้อ เดี๋ยว น้องสาวเสาขันครับ เอาอย่างน้อยเพิ่นเอา ให้ เอา ให้เศร้าพันพ่อบ่ เศร้าพันเด้อ เอาค่าไปโรงเรียน
ใจ
เออไป นี่ครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาฮอด เฮือน น้องแหวนนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องน้ำเพิ่น นี่ เพิ่นก็ใส่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ตรงเอาน้ำหลังคา มาอาบเนี่ยครับ ห้องน้ำบ่มี เฮือนเพิ่นก็บ่มีไอ้ผู้ชาย พ่อบ่บ่มีพ่อบ่มีแม่นะครับ อยู่กับยายเฒ่าป่วยซ้ำ นี่ มื้อนี้นัดเพิ่นว่าจะไปหาหน่อไม้มาแกง มาแล้วบ่
มันมาห้องแบบปุ้นสำลูกคู่อ่ะ
โอ้
โทษใช่ลูก
เออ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 โอเค
โทษมันก็มาเลยนะ
สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังกินมื้อนี่
สบายกิน
เฮ็ดหยังกิน
ที่กินเห็ดเห็ดนี่ดิ
กินหยัง โอ้โหกินเห็ดเนาะ
กินเห็ด
เดี๋ยวได้ปลาไอ้
อืม
ปลาช่อนทะเล
แต่ฉันจะรีบมันมา
ให้สาวแหวนเพิ่นทอดให้เจ้าเด้อ
ดู
เออเออ ใส่ผ้าโตกินง่ายได้ครับเพิ่น
อืม
ได้ขัวเห็ด
ใช่แล้วโจง
มื้อนี้จะมาแจ้งข่าวดี
แห้งเลย
จะมาแจ้งข่าวดีเจ้าเดี๋ยวจะคุยกันเด้อ เออ
อืมอืม
สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ทอดปลาหมึก
ทอดปลาหมึกอีกแล้วครับมื้อนี้
จะมีอยู่หมอ
จะทอดปลาหมึกไปกินกับแกงหน่อไม้ซะก่อนจะไปแกงอยู่หน้าพุ่นละ นี่คนนี้ก็มานำ สบายดี
สบายดี
ไปใส่มาบางหันนี่ก็ยังว่าไปเฮียนนายบ้านบ่
โดย
ได้แล้วบ่ปลื้มเจ้า
ได้แล้ว
บ่คงย้ายก็ได้ล่ะ นี่พอดีเราจะมาแจ้งข่าวดีเพิ่นโอ้กินข้าวเนาะ
อืม
กินมีอหยังกินแล้วนี่ เห็ดได้มาแต่ไสเห็ด
เขามาเขาเฮ้อ
เขามาขายให้บ่
ไปแล้วขอเขา
ขอน้ำเขา
อืม
โอ้ นี่ครับ
บ่มีกินนักว่าซื้อว่าเขา
บ่มีหยังกินก็เลยขอเขา
ขอเขาเขาไปปั๊บเขาได้ดู
โอ้เขาไปหาอยู่ไส
เขาไปเกี่ยวข้าวเขาหน้าคู่เขา
โอ้ คือดีแท้
อืม
แซ่บอยู่บ่
เสียบดูเออกินยัง ของ
อืม เอาให้กินข้าวอิ่มก่อนเด้อเดี๋ยวจะแจ้งข่าวดีเด้อ เดี๋ยวมีข่าวดีจะแจ้ง <laughs>
คือว่าลูกได้ผัวแบบพาที่แต้งที่แป้งลูกเอ้ย ว้าว
อืมอายุให้มันอายุยืนๆ
อืม
ให้แข็งแรงให้ย่างให้แล่นได้คือผู้สาวซ้ำน้อยในบ้านนี่
เรื่องจำเออเขาได้นางเบิ่งหลานแค่นี้
อืมตาก็บ่ดีครับ
กินไหม จ้ะ ไข่เมื่อเอามาอย่างไรเนี่ย จะกินกับข้าว
ตาก็บ่ดีแม่เฒ่าเพิ่น ไอ้พี่
มาที่ข้าว
กินข้าวเช้ากับเอ
กินเขาไปอยาก
กินข้าวเช้ากับเอ แกงเห็ดใส่ ผมก็ได้พอดีได้ปลา ช่อนทะเลมาฝากเพิ่นปิ้งให้เพิ่นกิน เพิ่นว่าถ้าทอดใส่กันกับปลาหมึกเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินปลาหมึก
น้ำมันเนาะ
มันน้ำมันโอ้เจ้าตีน้ำมันเนาะ
น้ำมันไปได้
อืม
ยาน ท้องบ่ดีเนี่ย เขาเจ็บว่างก็เช้าบ่
เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวแล้วนี่เอาไฟออกพากไฟออกเลยเด้อ เดี๋ยวเพิ่นกินข้าวแล้วนี่ก็จะ ให้น้องเพิ่นพาไปหาหน่อไม้มาแกงอยากกินแกงหน่อไม้
อันนาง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 สิได้รถมาว่านี่เนาะ
อยู่อยู่ได้มีโคกมีหยังอยู่เด้เนาะตำบักพริกตำมีหยังมีอยู่เนาะ
นะ นี่เวทจะเฮินเขากะช้ำเฮินเนี่ย้
โอ เออ
ช้ำเฮินลูกนั่นนะ
หน้าไผล่ะ
น่ะ
หน่าเอ้ย
น่ะนั้นน่ะ พอ เอ้ยลูกพอนี่นะพออันตายอ่ะ
อืมพ่อที่ตายนี่
อืมหน้าเขานะ
อืม
ลูกพอเขานะ นั่นเขาเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะพอเขาเขาเคยอยู่กัน
เป็นไหนกินข้าวเช้ามื้อนี้แซ่บบ่
เสียบอยู่
แซ่บอยู่บ่
เสียบอยู่
เออที่มานี่เนี่ยนะ
พื้นพื้นแต่เสียบดูเอ้ยฉันได้กินกินยัง
บ่กินข้าวหยังก็แซ่บบ่
ข้าวอย่างก็เสียบกินกระปลานี่ได้เสียบก็เสียบ
เออ เออเสียที่แต่ไอ้
อืม เสียที่แต่เห็นหุง
เจ็บเข่านี่เนาะ บ่เห็นหุงนำ
ถ้าเห็นหุงแกงกินแล้วนี่แหละถ้าเห็นหุงอ่ะทุกเอ้ย
เออ แต่ว่าก็จะมาแจ้งข่าวดีนี่นะ
เออ
ไอ้ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ยินเจ้าจมว่าเจ้า ตาบ่เห็นแน่อยากได้ยาหยอดตาแล้วก็เจ็บเข่านำ เพิ่นจะ ให้พาไปปัวอยู่โรงหมออยู่มุกดาหารพุ่นน่ะ กล้าไปอยู่บ่
ลูกลูกพาไปก็ไปแล้วลูกไปอยู่ใส่ก็อยู่แล้วลูกคำบอก
อืม เฮานี่ล่ะจะพาไป
คำบอกมีเอ้ยมีน้องเอาเจ้าเป็นพ่อเป็นเนฟเป็นลูกเป็นเต้าอะไรอะไร
อืม ให้เสาแหวนให้เสาแหวนไปนำไปเบิ่งไปแย่งไปพอได้ไปจับไปนั่น
กับหลานนี่แหละ อืม อืม ไปถ่ายไปเพียงพอได้หลานคนนี้ได้ไป
เออ อืม
นี่เขาชุมนี้กันบุพาของเฮียนก็ได้อยู่หลานบนนั้น นี่ไปเข้าโรงเรียนดูนะ
อืม เพิ่นได้
มันก็ว่า
เพิ่นจะออกค่าใช้จ่ายให้ ให้ข้ามไป เบิ่ง ข้ามไปปัวเบิ่งจะเป็นจั่งใดไปเบิ่งตานำเช็กตานำเช็กเข่านำ
อืม
เออเพิ่นจะออกเงินค่าใช้จ่ายให้ ดีบ่ได้ไปปัว
สาธุดีเบ็ดพื้นแต่ดีดูเอ้ย
แต่กี้เจ้าเจ็บเจ้าก็บ่ได้ไปหาหมอจักเทื่อเลยบ่ โอ
ไม่ไปเถอะเป้า
้ คือบ่ไปคือบ่ให้หลานสาวพาไปซั่น
พาไปแล้วไปจับเขียง
เงินก็บ่มีติ
ไปอะไร เงินก็ไม่มี
โอ้
เอาเพียงนี้ว่าจะไปทางไหนหาหมอเป้าก็เท่าดังนี้ เพิ่นมือใดเพิ่นมาก็มามือใดเพิ่นบ่มาก็ไปมา
เป่าเอาบ่อยู่นี่
เป้าไข่วางไข่ก้อยก็ไข่ดีนะลูกเอ้ย
ห่วย โอ้
ไข่ก็ไม่เงินว่าผู้ดี
ห่วย ไข้มันบ่กินยามันมาเป่าเอาบ่
อืม ยากินก็
โอ้นี่ครับ
ไข่ก็ไข่ดีปองอ่ะ
เป็น เป็นไอ้ความเชื่อของไอ้
หดน้ำหดในผู้เดียว เอาเป้เอาเพียงมาเช็ดหนัง
ความเชื่อของ
หลานประดิษฐ์น่ะเด้
อืม
หลาน
ความเชื่อเป็นกำลังใจเป่าเอา
ไปอยู่
ลางเทื่อก็หายลางเทื่อก็บ่หายบ่เป่า
เยอะในนั้นล่ะ มันถือก็หายมันถือก็บ่หายมันลบคายแล้วก็เย็น
อืม
กินยาน้ำเลย
จังว่ามื้อนี้ก็เลยได้กลับมาแจ้งข่าวเพิ่นครับว่าจะมีคนออกค่าใช้จ่ายให้ไปปัวไปรักษาเนาะ
เออ
จักจะดีหรือบ่ดีก็บ่ได้รับปากเด้อ
ดีเออลูกไป
เออ
อันนั้นที่ไปกังม
เออบ่แม่น
น้ำบ่เห็นโตดูแต่น้ำบ่จักลูกเอ้ยอันนี้ลูก
เออ บ่แม่นว่าปัวไปแล้ว
อืม
จะหายดีก็บ่ได้ว่ารับปากแต่ว่าหันไปพ้อหมอแน่นอนหมอได้ยาได้หยังมากินมันก็จะไข้แล้วเนาะเอามาหยอดเนาะ
อันนี้ลูก เออ ลูก ลูกผ้า ลูกเอาไปแล้วก็ปุ้มไม่ใช่ดีใจลูกเอ้ยแม่เอาแม่ไปนี่นะก็บ่มีผู้อยู่เพิ่นชวบชาตินี่ล่ะ
อืม อืม สแหวนนี่ก็เคยไปมุกแล้วบ่สแหวน
เคยไปใช่เด้
มุกดาหารบ่ทันเคยไปไทยจักเทื่อบ่
สวรรค์นี่แหละ
ยังบ่เคยไป
อืมแต่ว่าสวรรค์เขตนี่เคยไปอยู่
สวรรค์นครชนูเพื่อไปอยู่เลย
สวรรค์เขตเซโนไปดูอยู่บ่
อืมบ่ล่ะเลย
ก็บ่ดู๋ปานใด
วิ่งรถอยู่บ่ล่ะ
หึ
วิ่งรถอยู่บ่บ่วิ่งเนาะผู้ผู้ที่นี่ผู้แม่เฒ่านี่เด้วิ่งอยู่บ่รถเจ้า
บ่แล้วเลยไปจากวิ่ง
บ่
อันวินหูนะ
วินหัวอยู่บ่
เออ วิ่นบ่
นั่งรถได้หลายนี่วินบ่
บ่ไปวิ่นเด้อเชียวแต่เก่าเชียว
เออใครอยู่ค่ะใช่
คะแนนเด้อยาดูก็มีเด้ยายาดมว่า
เออ ยาดมยาหยังก็
ยาลูกเอาเฮือนี่
เออให้เรียบร้อย
อืม ลูกเอาเฮือแล้วไปวิ่นแล้วนะเชียว ไม่เคยวิ่นแต่เก่าเชียว
นี่นะครับ มาแจ้งข่าวเพิ่น
ถ้าเบิ่งเห็นหงดิชื่อ
โอ้ยดีใจนำเด้
ดีใจได้เลยดีใจแม่จะไปนำเด้
เออ ข้าเจ้า
ลูกเอาไปปิ้นไปปูดีบ่ดีบ่จักเลยนะเชียวอยู่ชัยก็ตายได้เลย
อืม ก็สุดแต่ความสามารถของหมอแล้วเนาะเขาก็จะให้ยาให้หยังมากินก็จะทุเลาอยู่ดอกเพราะเพราะว่าเฮาก็อายุหลายแล้วเนาะ
อืม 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 ยาทุ เยอะเอาไปอยู่หลายตื้อหลาย
อายุหลายล่ะ เออมันก็จะเสื่อมไปตามธรรมดาแล้วเนาะ
เยอะ
สังขารก็มีความเสื่อมเป็นธรรมดาเกิดแก่เจ็บตาย
ขนั้นจะโว้ย อืม
ถ้าบ่ทันได้ตายก็ต้องปัวไว้ก่อนน่ะเนาะ
เยอะท่านตายกับปูจ้ะก่อน
อืม
มีผู้เอาไปจะไปนำ
หลานสาวแฮงน้อยๆอยู่นี่น่ะ
แม่นี่ก็ อืม
เอออยู่นำหลานนั้นโดนซะก่อน
อืม
กินข้าวก็แซ่บอยู่เนาะ
ไม่เจ็บเขาอ่ะ
โอ้ยกินข้าวแซ่บก็อายุยืนอยู่ดอก
สาธุอำเสียมยืนนะลูกเอ้ย
เออ เออ
อันบ่ขาดนะบ่ ขาดแต่มันได้พื้นคอย หลังกันยังตายป่ะหากตายดี
โอ้
ฮะ ชื่อเพียงเขากะยังนุ่มปะดะ
บ่จักปี
อืม โอ้ยละได้บ่เช้าปีบากะชาปลายปีเนาะ
สามสิบ
น่ะ
ชาว่างชาที่บักทุบบักอันนั้นได้
เจ้าก็ได้กำไรแล้วตัวเจ้าแปดสิบล่ะ
อืม
เออ
โอ้ยลูกเอ้ยเขา
นี่มีตอนนี้มีเจ็บอีหยังแน่อยากปัวอีหยังแน่ตอนนี้เจ้าของน่ะอยากปัวหยังแน่เจ้าเออ
คอยเนี่ย ปูแบบปูท้องกระเพาะนี่แหละ
นี่ โอ้ยกระเพาะก็มีอีกบ่
โอ้ยลูกเอ้ย
มันเป็นหยังล่ะ
กินแล้วก็ กินแล้วแน่นขึ้น
โอ้
แน่นขึ้นเพียงขึ้น
บ่แม่นกรดไหลย้อนนำบ่เนาะ
แต่ไปพี่เป็นแล้วเนาะไปแล้วก็ไปเห็นนะว่า
เออ เอาจะบอกเพิ่นนำว่าท้องนำเนาะให้เพิ่นได้
อืม
หาหมอท้องนำ มีทั้งท้อง มีทั้งตา มีทั้งเข่าบ่เจ้านี่
อืม
โอ้
ครบเบ็ดแล้วลูก
หลายโรคเลยนี่
มีหลายลูกทั้งไข่ทั้งบะปีนะพอเทกันเนาะ
อืม
ทั้งไข่แต่นี้ไข่เชื่อแต่ทุดิ
เอาไปปัวไว้หาได้อยู่นำสแหวนนั่นโดน
อืมแต่อยู่น้ำหลานแน่ดู
เออ หาได้อุ้มเหรียญอีก
ถ้าได้อุ้มเหรียญดิ <laughs> เดี๋ยวเหรียญเอา
<laughs> อยากอุ้มอยู่บ่เหรียญ
จะอุ้มได้กันอะไรเอาเบื้องไทยเฮงเจ๊กแล้วที่ไปอยู่น้ำเหรียญ
โอ้
นี่เพียงอยู่บ้านอยู่อยู่ไอ้เพียง
เบิ่งไว้ เบิ่งเบิ่งสแหวนไว้อย่าฟ้าวไปโตนหาผู้บ่าวผู้ไทย
อืม
ไปโตนแล้วบ่ได้ค่าดองแพงเด้เจ้าบ่ได้เงินแสนเด้
ไปตูนได้ไปตูนไปอยากกะจะลี่ก็
<laughs> เออ เออ บอกไว้
น้ำเบอไปตูนไปอยาก
อืม นี่แหละครับเออ
จะ จะจะเงินมันยังได้รถมาละดิ
ฮะ
ใครเงินก็ได้รถมาละดิ
รถหยัง
น้องขัน
น้องขันรถจักรกัน
น้องขันทองอะซื้อรถใหม่มาเด้
บ่ โอ้คือดีแท้
จะ บ่าวนั้นเอามา
บ่
อ๋อ
บ่าว
เอาไอ้อันนี้นะไอ้หยังก็
อย่าบ่อย
ให้พรเพิ่นแหน่อวยพรเพิ่นแหน่ผู้เพิ่นจะซอยน่ะจะจบแล้ว
ให้พ่อนี่ละ ให้พ่อนี่แท้ผู้ดีไม่อย่างกันเบียบไทยบางใครเพื่อมีลูกเด้อให้คำไม่คูดด้วยแต่นี้ต่อไปเด้อแม่นี่กับให้ปู่แม่ให้มันดีได้ลูกไอ้อะไรให้ชื้นได้เด้อแต่นี้ต่อไปจ้าทุก
อ่าดีบ่บ้านเสาขันดีบ่เสาขัน
เป็นไม่ไรที่ได้
ฮะดีบ่เพิ่นจะพาไปปัวไปพาไอ้แม่เฒ่าไปปัวไปรักษา
ดีกับว่าดี มึงก็ว่าพามึงก็ว่าลนมึงก็
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ
จะได้ไปเที่ยวไทยนำดีใจบ่ได้ไปเที่ยวมุกนำ
อืมพาไทยการไม่ได้ไป
เออได้ไปครั้งแรกเนาะเออพาไปปัวไปรักษาไปเฝ้าเสาขันก็ไปพายายไปจูงไปเฝ้ายาย
อืม อืม พาไป
พอย่างได้อยู่บ่
ฮะ ย่างได้
พอย่างได้จักหน่อย
ย่างได้อยู่ดูหักมันไปไกล
เออ อันอันย่านมันล่มที่ถ้าย่างไกลก็
ย่านล้มไปชื่อ
เออเออเออเอานี่แหละครับ มาแจ้งข่าวดีเพิ่นก็ยินดีนำเพิ่นได้มีผู้ใหญ่ใจบุญครับเพิ่นอยากซอยเหลืออยากพาไปปัวไปรักษาครับผมก็
สายที่ข้าวแล้วมันหูนี่
ขอขอบคุณหลายๆด้วยครับ ผมที่คนที่ติดตามคลิปนี้ถ้าผู้ใดอยาก
นะแก้มันจะรี เอ๊ะหูที่ข้าวอะไรนี่
สมทบทุนหรืออยากให้เป็นค่าเดินทางค่ากับข้าวกับน้ำค่า
โปนะ
เสื้อผ้าเสื้อหยัง
เห็นมาเอามึงอะ
ก็ติดต่อมาได้เด้อครับ
แค่แดงอะ
ก็ได้เดินทางแน่นอน
มาเอ๊ะสายที่ข้าวตัวนี้จะมึงขาดทำทางสุภาพอะไร
เพิ่นก็เตรียม เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ไสก็ไอเอกสารเจ้าเก็บไว้บ่
บ่มีเล็บนั่นนะ
เสาขันไอ้เสาไอ้
เวียน
เสาหวานแหวนเจ้าเก็บแล้วบ่เอกสารเจ้า
เก็บแล้ว
ครับเพิ่นก็ไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับปื้มสำมะโนครัวก็มีเรียบร้อยแล้ว ใบรับรอง ใบยั่งยืนเพิ่นก็มีเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็มีแต่เตรียมตัวนัดหมายเดินทางครับ ผม เดี๋ยวผมก็จะได้แจ้งผู้ใหญ่ เพิ่นว่าพร้อมจะเดินทางวันนี้เท่าใดเพิ่นก็จะได้โอนเงินโอนค่าเดินทางมาให้ก็จะได้มานัดกับน้องกับแม่เฒ่าเพิ่นเอาซ้ำนี่เด้อคลิปนี้เด้อ
สาธุ
ครับครับสวัสดี